ด้วยกรุงเทพมหานครมีนโยบายในการบริหารราชการ โดยมีการพัฒนาและแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวก ปลอดภัย มีคุณภาพชีวิตที่ดี การให้บริการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข เป็นภารกิจที่สำคัญอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ที่ต้องมีการพัฒนาประสิทธิภาพในการให้บริการให้ดียิ่งขึ้น เพื่อรองรับการเจริญเติบโตของเมือง การขยายตัวของชุมชน และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น สำนักอนามัยเป็นหน่วยงานหลักของกรุงเทพมหานคร ที่มีหน้าที่ให้บริการทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข มีส่วนราชการที่สำคัญคือ ศูนย์บริการสาธารณสุขจำนวน 69 แห่ง ที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ 50 เขตของกรุงเทพมหานคร ซึ่งมีหน้าที่ในการบำบัดรักษาผู้ป่วยโรคทั่วไป การป้องกันโรคและส่งเสริมสุขภาพ การให้บริการด้านวางแผนครอบครัว และการให้สุขศึกษาแก่ประชาชน ศูนย์บริการสาธารณสุข 58 ล้อมพิมเสน ฟักอุดม เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ต้องมีการพัฒนาประสิทธิภาพในการให้บริการ เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายการบริหารราชการของกรุงเทพมหานคร ในอดีตเป็นสถานีอนามัยตั้งอยู่บนที่ดินเอกชน ขนาด 199 ตารางวา ภายในซอยสุขสวัสดิ์ 30 ถนนสุขสวัสดิ์ แขวงบางปะกอก เขตราษฎร์บูรณะ มีนางสาวอุรัชธากับนางสาวอุบลวรรณา มังคลี เป็นเจ้าของที่ดิน ซึ่งกรุงเทพมหานครได้รับโอนกิจการจากปลัดกระทรวงสาธารณสุข มาพัฒนาเป็นศูนย์บริการสาธารณสุข โดยมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2530 โดยมีภารกิจรับผิดชอบดูแลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่เขตราษฎร์บูรณะ ซึ่งครอบคลุมจำนวนชุมชนทั้งหมด 27 ชุมชน เนื่องจากสถานที่ทำการศูนย์ 58 เดิมประกอบด้วยอาคาร 2 ชั้นมีความคับแคบไม่เพียงพอต่อการให้บริการ จึงจำเป็นต้องก่อสร้างอาคารหลังใหม่ ทดแทนอาคารหลังเดิม โดยสำนักการโยธาได้รับอนุมัติงบประมาณประจำปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2564 ของกรุงเทพมหานคร รวมเป็นจำนวนเงิน 80 ล้าน 6 แสนบาท เพื่อดำเนินโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์บริการสาธารณสุข 58 ล้อมพิมเสน ฟักอุดม หลังใหม่ เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก 5 ชั้น ความกว้าง 11.50 เมตร ยาว 34.60 เมตร ออกแบบก่อสร้างโดย สำนักงานออกแบบ สำนักการโยธา สัญญาจ้างเลขที่ สนย 4/2563 ลงวันที่ 16 ธันวาคม 2562 ดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัท World Descon จำกัด เริ่มสัญญาวันที่ 17 ธันวาคม 2562 สิ้นสุดสัญญาวันที่ 9 เมษายน 2564 ระยะเวลาก่อสร้าง 480 วัน ควบคุมการก่อสร้างโดย กองควบคุมการก่อสร้าง สำนักการโยธา ภายในตัวอาคารมีพื้นที่ใช้สอยประโยชน์ที่สำคัญประกอบด้วย ชั้นล่างเป็นลานจอดรถยนต์และจักรยานยนต์ ชั้น 2 เป็นห้องธุรการการเงิน ห้องเก็บยา ห้องเตรียมยาจ่ายยา ห้องตรวจโรค ชั้น 3 เป็นห้องทำงานเจ้าหน้าที่ ห้องนมแม่พัฒนาการเด็ก ห้องทันตกรรม ห้องเอ็กซเรย์ ชั้น 4 เป็นห้องผู้อำนวยการศูนย์ ห้องบัญชีธุรการ ห้องหัวหน้าพยาบาล ห้องเตรียมอาหาร ชั้น 5 เป็นห้องประชุมใหญ่ ห้องพักวิทยากร ห้องควบคุมระบบภาพเสียงในห้องประชุม อาคารศูนย์บริการสาธารณสุข 58 ล้อมพิมเสนฟักอุดมหลังใหม่ หลังจากก่อสร้างแล้วเสร็จ และมีการเปิดใช้งาน จะช่วยทำให้การขยายการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และการให้บริการประชาชน เป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว ทั่วถึง และกรุงเทพมหานครจะเดินหน้าขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาประสิทธิภาพ การให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป